บอยเขาเป็นทีมหมาป่ากันจะเปลี่ยน
มึงก็ไม่หมาไหนมึงหมา
ก็กูบอกกูไม่มี
กูหมาเนี่ยหมาถังหัวหมาเนี่ย
เออหมาบ้านผมก็
มันหัวหมาตรงไหนวะ
ไม่หมาบ้านผมก็หน้าอย่างนี้นะ
ใครๆก็รู้บอยว่าแบบมึงอะก๊อตขนาดไหนถูกปะ ได้เองอะ
<laughs>
ได้เองอะ ไอพีไปโชว์ดิว่ามึงมีอะไรในตู้แดงนั่นน่ะ
จอก นี่
นั่นน่ะขวามืออะเฮ้ยโหลดเร็วเหมือนกันได้ว่าเดี๋ยวนี้มึงโหลดเร็วเหรอ
เออไปไม่ได้
เออมึง
เฮ้ยไม่มันน่าจะเป็นเพราะแพทเว้ยจริงๆแล้วอ่ะเออมันปรับมาปกติแบบมาถึงก็เครื่องบินจะออกแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เพราะคอมที่ไปแย่งเด็กมาเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะมึงเปลี่ยนคอมนี่ว่ะไอ้ห่
เออมึงไปเปลี่ยนคอม
เออว่ะ
า
แย่งเด็กมาหรือเปล่า
เอ
เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
อว่ะมึงใช้คอมเครื่องนั้นไหมเนี่ย
เออมึงใช้คอมเครื่องนั้นไหมเนี่ย
มึงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมุกพูดตามตอนเด็กไม่ได้
<laughs>
<laughs> ไอพีมึงดูนะเลขหนึ่งโอเคปะ
โอเคเลขหนึ่ง
อาคารนี้เท่านั้น
โอเคโอเค
100%
เอาเลยเอาเลยลงเลย
เออให้มันคนดูตื่นเต้นไงคนดูชอบอะไรตื่นเต้นอยู่แล้ว
ได้เลยได้เลย
ลงตัวไหนรับไวสุดบอย
ตรงนั้นไปสุด
ตรงนี้แหละมึงรีบโหลด
มันต้องลงเลยมัน
เอาลงได้แล้วเหรอ
ตรงนี้แหละ
ต้องลงเลยมึงช้าไปละไม่ทันละ
อืมใช่ใช่ ทัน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 
เฮ้ย
มันต้องแบบว่าเครื่องบินมาถึงปุ๊บมึงต้องลงเลย
โอ้โหเดี๋ยวนี้ดูมึงดูนะ พัฒนามาแล้วอ่ะนี่คือ P เวอร์ชันอัปเกรดอ่ะ
อืม ปีที่ดีที่สุดอ่ะ
เอ
มึงรอดูแล้วกันบอยไอ้กาก
อว่ะไอ้เหี้ยมันลงกันไปหมดแล้วอ่ะ
เห็นไหมกูบอกมึงละมึงช้าไป
เออว่ะ
เราก็แค่
เฮ้ยมึงอย่าหนีกูนะไอ้ตัดกูลงมาแล้วไอ้เหี้ย
เราก็แค่
มึงอย่าหนีกูนะ
เฮ้ยกูตามอยู่บอย
ไม่หนีไม่หนีเออตามตาม
โอ้โหแล้วกูกดตามมึงแล้วกูลงน้ำเนี่ยนะ
เอา
กูกดตามมึงเจ๊โอ้โหแล้ว
เอาล่ะเอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาทัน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 
บอ ทมันโง่อ่ะ
ทัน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 โอเคปะ
โอ้กูลงกลางสะพานเลยดูดิ
ไอ้บอย
โอเคกูตาย
อะไร
มีคนลงบ้านมึง
แล้วใครลงใครสามวะน่ะ
บ้านมึงเลยข้างล่างชั้นหนึ่งตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยมึงมีกบฏอ่ะมึงไม่ดูเหรอใช้ดีมันไปลงตรงไหนก็ไม่รู้มึงดูดิ
ที่เดียวกัน เอ้ย
เฮ้ยมาพีวิ่งมาเลยพีวิ่งมาเลยเดี๋ยวกูเคลียร์ทางให้โอเคปะ
เฮ้ยจันบอยแกคิวจันบอยแกคิว
เออดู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 
มึงยังไงไอ้สัตว์มึงยังไงฮะ
เฮ้ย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 ดูดิเฮ้ยเฮ้ยดูมันดิ
มึงยังไงมึงยังไงมึงยังไง
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อ
กูว่ากูไม่รอดแล้วล่ะ
ยิงบอททั้งนั้น
พวกมึง
ไอพีวิ่งมาพีวิ่งมา
เลยว่ะ
กูตายละกูตายละ
วิ่งมากูอยู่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 กูรอมึงอยู่
อยู่ไหนวะ
กูรอนี่ข้างๆนี่กูเปิดประตูให้มึงแล้วเนี่ย
ตาย
โอ้ไปช่วยเจมส์ไปช่วยเจมส์
ไอ้สัตว์
โอ้แป๊บนึงแป๊บแป๊บ กูไหวกูไหวมันซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่บ้านข้างๆกู
เจมมาวิ่งมาบ้านกูมา
เฮียพีไม่เก็บยังไม่เก็บยาเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยโกดังโกดังหน้ากูโกดังหน้ากู
ไม่เป็นไรหรอกบอยกูให้มึง
พวกมึงช่วยกูก่อนเชี่ยมึงจะหิวของ
แต่ตอนนี้คือกูไม่มีกระเป๋าเก็บไอพี
ไม่เป็นไร
มึงเลิกทะเลาะกันดิ หน้ากูหน้ากูเลยโกดัง
พี่มาเก็บยาหน่อยไม่มีกระเป๋า
เนี่ย
อย่า
ยาเออยามึงไปเก็บ
อันนี้กระสุนกู
เออไม่เป็นไรหรอกกูเก็บให้
มึง เลิกทะเลาะกันดิ ไอ้เหี้ยหน้ากูตัวนึง
หน้ามึงตัวหนึ่ง
กูช่วยยิงอยู่กูช่วยยิงอยู่เอาเลยเจมวิ่งมา
น็อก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 
เฮ้ยไอพีไอพีไอพีพี่มานี่พี่มานี่
อะไรมึงอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย
ไม่เอ๊ะมึงเห็นปืนที่มึงชอบป่ะอยู่ข้างนอกนะเห็นไหม
มึงเลิกทะเลาะกันดิ
ปืนอะไรวะอ๋อ ไอ้เหี้ยให้กูออกมาตายสัตว์
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนี่กูยิงมันอยู่
เดี๋ยวกูไปเก็บให้เดี๋ยวกูไปเก็บให้เดี๋ยวกูไปเก็บ
เจมหลังมึงเจม
เฮ้ยกู
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
โอเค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 กูเข้าบ้านก่อนเก็บสองเก็บสอง
วิ่งมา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 
อุ้ย
กูเองอะเจมไม่ต้องขอบคุณนะ
อุ้ย
พูดเองนะไม่ต้องขอบคุณอะ
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยได้ไอ้ตัวที่กูยิงน้องไปเมื่อกี้มัน ยังไม่ตายพวกมึง
กูซ้ำไป
ตอนนี้มี
ก็ไปดีก็ไปดีเนี่ยกูพร้อมกูพร้อมไป
แล้วอะ
มึงได้ดิมึงได้โกดังนี่ดิ
ไหนลูกซองมาลูกซองมาลูกซองมา
มึงได้โกดังนี่ดิ
ตอนนี้ มีก่อสองมีก่อสองมีก่อสอง
เดี๋ยวมันเอาลูกซองให้พี่ก่อนลูกซองให้พี่ก่อนพี่ลูกซองให้พี่พี่ไปไหนพี่เอาพี่นี่
กูอยู่นี่
มึงอยู่ไหนแล้วใครยิง
ไอ้เหี้ย กูไอ้เหี้ย
โอ้ โห เหี้ยใครยิงมาสุก้ามา
ไอพี่พี่ลูกซองอยู่นี่
ตึกแดงข้างหน้าตึก
อ๋อตึกไอ้
พี่ลูกซอง
แดงข้างหน้าตึกแดงข้างหน้า
ตึกเล็กข้างโอเคตึกเล็กข้างหน้า
ไอ้เหี้ยเฉียวหน้าไอพี่ไปนิดเดียว
กูสุดไฟกูสุดไฟกูโยนให้แล้ว
เฮ้ยกูยิงน็อกกูยิงน็อกกูยิงน็อก โกดังมันน็อกไปแล้วโกดังมัน
อืม
ไป
น็อกไปแล้วไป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 
โอ้ยตรงนี้
ไป
ไอพี่น้ำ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 
มีคน ตรงนี้มีคนตัวเบลอเลย
อุ้ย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 นี่ไงนำ
โอ้ ยเอาไปช่วยเอาไปช่วย
กูชุบพี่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 
เร็ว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 
ว่าเราเริ่ม
เฮ้ยซ้าย
ได้โกดังไปต่อได้โกดังไปต่อได้โกดังไป
เล่นมั่วแล้ววะ
ใจอะไร
ต่อ
เฮ้ยอย่าไปฟังไอ้บอยนะ
ไอ้เหี้ยไม่อยู่โกดังเนี่ย
กลัวมันมั่วกลัวมันมั่ว
กูยิงให้กูยิงให้โอ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
เย้ยเฮ้ยอย่าไปเชื่อมันอย่าไปฟังมันดิ
เฮ้ย ฆ่าโกดังก่อนฆ่าโกดังก่อน หลบไว้นั่นแหละ
กลับไอ้
หลบไว้พี่สวยสวยสวย
หัวมาดิ
เข้าไปไอ้ไทยดีชุบไอ้บอยก่อนด่วน
หนึ่ง
เฮ้ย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 กูโดนลุมกูโดนลุม
เหี้ยตะกล้องกูไป
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยอย่าไปเชื่อไอ้บอยสัตว์ไปฟังมันทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยอยู่ในบ้านก็ดีอยู่นะไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้ควายเอ้ย คือไม่ยอมอ่ะจริงๆนะยอมไม่ได้เลย คนดูลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเมื่อกี้ คือถ้าเราลงไปเป็นแชมป์ตรงนี้ปั๊บนี่คนดูแบบ โดเนทให้500,000เลย กลางไลฟ์
ถ้าชนะนะ
กลางไลฟ์ไอพีอ่ะ พี่ไลฟ์อยู่ป่ะเนี่ย
ไม่
แสดงว่ามึงอด500,000ละบอยต้องลงไหนเนี่ยเราต้องลงไหนอ่ะเอาเทพๆดิ
ลงเลยลงเลยลงเลย
อ้าวลงเลยว่ะ
แล้วกูไม่เชื่อ
<laughs> แล้วคือไอพีหมดศรัทธาบอยแล้วอะคือไม่ฟังแล้วอะ
กูลงจุดตัวเองอะ
เห็นไหม ไม่ต้องฟังไอ้บอยใช่ไหมลุงชีวิตนี้ดีเลย
มันถึงที่หลังของมึง
แต่ดีโดดไม่ถึงอีก
อันนี้กดตามแล้วแบบสุดขอบเลยอะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวสุดท้ายก็ลงที่เดียวกันอยู่ดีอะ เช่าดีมาเช่าดีมาเอ้ยกูด่าไม่ได้
มันไม่ได้เจมันไม่ให้มึงพูดแล้ว
โอ้ต้อง1 นาทีขึ้นไปว่ะ
ใช่ต้อง1 นาทีขึ้นไปเว้ยมันไม่ให้เราพูดแล้ว
โอ้
เอางั้นก็หลบอยู่ในนี้นาทีหนึ่งก็ดิ
<laughs> เราไม่พูด
แล้วใครเปิดไว้ด่าเฮ้ยเหมือนมีคนลงว่ะเหมือนมีคนลงไอ้บอย
แล้วค่อยเปิดไปได้
แล้วเรากลัวปะ
อ้าว อ้าวมาด
เอ้ยเหมือนจะกลัวีนะไม่มีปืนเลยว่ะ
เฮ้ยกูมี
ไปไปไปกูลงข้างๆกูลงข้างๆ
เฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ยกูมี snipe พี snipe อยู่ข้างล่างบ้านกู ผมแม่งเริ่มพิธีกันแล้ว
สไนอะไรอะเจม
M24
เอ้ยขอ
แป๊บ
กูมาละเจมกูมาละ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูกำลังไปหามึงกูถึงละ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วหนึ่งอะเด้
กูมีคูณสี่กูมีคูณสี่
ไอ้ไทยมีผลงานละ
บ้านนี้มีคนหนึ่งนะ
มีปืนโหดให้มึงอะ
เฮ้ยกูมีลูกซองแต่งเต็มมาปะ
อะไร มาดิ
แต่งเต็มอะแต่งเต็มอะ
กูมีลูกซองแต่งเต็มมาปะ
แต่งเต็มแม่ ไอ้เหี้ยแต่งเต็มไม่มีเหี้ย
เฮ้ย ด้านหลังเรามีคนด้านหลังเรามีคน
โอเคด้านหลังมีคน
เนี่ย ก็ใส่ให้แล้วอะ
โกดัง
ไหน เราจะเป็นสิงที่นี่เลยใช่ไหม
เลยอ่ะจ
เออเป็นผีอยู่ที่นี่เลยเว้ย
นแชมป์อ่ะ
ไม่เป็นเราจะไม่ไปไหนแล้วเว้ย
เฮ้ย
ใครมี scope อันนี้ไหมขอสักคูณ8ก็ได้
พวก มึงล่อคูณ8เลยเอ้ยพวกมึง cover กูจะไปหินจอมระมบตรงนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นเจมส์
ของเยอะมากเลยไม่เย็นละ
กูเพิ่งเคลียร์บ้านนี้เสร็จ
มันอยู่ชั้นล่างเจม
โอเค ชั้นล่างไหน
ตรงที่กู mark อะ mark เขียว mark เขียว
โอเค
ชั้นล่างตึกแดง มันวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่
จัดไป เฮ้ยไม่พีมันเอาจริงวะ
เอ้ยมีคนวิ่งข้ามมาหาเราปะวะเฮ้ย
คน เฮ้ยดูดิดูดิ
นี่ผมดูด้านหลังอยู่
ดูด้านหลังให้ด้วยนะ
ได้
ถ้ามีใครวิ่งมาตะโกนเรียก
เราจะได้เลยปะหรือยังไง
มึงหลุดได้ <laughs> มึงจำตายที่แล้วไม่ได้เหรอ
<laughs> เอ้ยไอ้โกดังนี้เหมือนเราจะไม่มีคนรูทนะมึงสนใจปะ
ไอ้แม่ไอ้ไอ้ไอ้
เดี๋ ยวรอก่อนรอก่อน
ได้เดี๋ยวมันจะโผล่
เดี๋ยวโดน Rocket
มันมี
มาเอง
Launcher
คนเรายังไม่เห็นใครเลย
โอเคโอเคโอเค
ไม่เห็นก็แปลว่าไม่มีไงใช่ไหมพี่เจมส์
เอาเดี๋ยวไปเลยไปเลยเดี๋ยวพวกกูอยู่กัน
จริง
ไอพี่มึงมีคูณสี่มึงก็เอายิงมันดี
กูยิงอยู่
โอ้โห
โอ้โห
พี่บอยมีใกล้ๆตัวหนึ่ง
มันอ้อมเหรอ
เออ
อ้อมมันอ้อมอยู่ต้นไม้นู่น
บ้านกูจะโดนได้
บ้านผมจะโดนย้ายเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยพี่บอย
โอ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ
ตึกแดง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 
โอ้ยบอยมึงตายง่ายจังวะแล้วชุบไงวะเนี่ย โอ้โหต้องวิ่งมา
อุ้ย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 
พี่ก็มาชุบสักข้างหน้าต่างเลยพี่บอย
อุ้ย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 
งี้จุบสองเลยเด็กกูเนี่ย
มันยิงมาจากไหนวะ
ตึกแดง
ตึกแดงตึกแดงพี่
ไอพี cover นะพี cover กูไว้ใจมึงแบบ
cover อยู่ cover อยู่ cover อยู่ cover อยู่
ตึกแดงยิงกูได้ด้วยเหรอวะ
สุดยอดเลย ยิงได้ดีมีหน้าต่างอ่ะ
ได้ตรงนั้นเห็นหัวเต็มๆเลย เฮ้ยพี่ระวังนะมุมเดียวกันเลย
เฮ้ย
ใจเย็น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  ตีพวกมึงพลาดแล้วแหละที่แบบจ้องมาเล่นตีพวกกูอ่ะกูบอกไว้เลย
ใช่
กลัวเด็กขี้แค้น
ตาขาดแล้วเว้ย
เฮ้ยมาว่ะไอ้บอย
โอ้ย
ตึกแดงน็อก
มาแล้วว่ะ เราไปเลยไหม ไอ้ที่หนีออกจากเนี้ยกูว่าหนีออกจากนี่เลยเฮีย
ไปไหน เออไป
อยู่ทำเฮียเลยไปหายพี่
ไปดีไป
ไอ้ไทย
เอาเลือดเอาเลือดไปเอาเลือดไป
อย่าตัวนี้นี่
อันนี้ใครดีเอาเลือดไป
เฮ้ยมันมามันได้ไปจากฝั่งโกดัง
มันมาแล้วเหรอ
ข้างๆเลยข้างๆเลยเออข้างๆเลย
สวยพี่บอย
ข้างบ้านเราเลย
สวยโคตร
ตายหนึ่ง
เฮ้ย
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 มึงยิง
โอ้ย
จอกมึงอ่ะ
ตรงไหนยิงตรงไหนมึงยิงตรงไหน
ตึกแดงตึกแดงตึกแดง
ตึกแดงโอเคตึกแดง
หมวกมันหลุดไปเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเอาอ่ะ
เหี้ย
ไอ้กูมาเดี๋ยวกูได้โชว์หล่อกู
เออแบบ helmet protection อะ
ไปเลยได้เลยได้เลยตึกแดง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่ง
โผล่มา
มาร์คผม
เฮ้ย
<laughs>
นี่น็อกไปดีน็อกไป
สวย
สวย
ดีน็อกไปดี
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
เฮ้ยเพื่อนมันกับน็อก
ไดป่ะไดโกดังหลังป่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โหมัน เกือบโดนแล้วอะมันเกือบตายแล้วอะเมื่อกี้
เฮ้ยเราไปโกดังข้างเถอะเชื่อกู
อีกนัดเดียวเอง
แล้วขับ
เรากำลังโดนบีบอยู่ตอนนี้
ไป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  ไปโกดังกันไปโกดังกันกูไม่สะโขบอะ
นี่ ตามมาตามมาตามมา แถวตอนเลี้ยงหนึ่งแถวตอนเลี้ยงหนึ่ง
กูตายละ
<laughs> กูเพิ่งตายกูตายก่อนเลย
ใช้ดีอยู่ไหน
กำลังไปแล้วหนึ่งผมเลือดเพิ่งมา
เราต้องไปแล้ววะจริง พี่
จริง
ไปไหน
มีร้อย
ต้องไปแล้ว
เราจะชนะที่นี่
พี่มี100อะ จะอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
ได้ไปตึกแดงไหมไปตึกแดงไหมไปตึกแดงไหม
เปลี่ยนโกดังไหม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 ไปโกดังเอ้ยมีเอ้ยกูได้ยินเสียงแปลกๆมากูได้ยินเสียงแปลกๆมาได้ยินอันนี้ได้ยินอันนี้ได้ยินมันอยู
ไปโกดังนู้นใช่ไหม เออว่ะข้างนอกข้างนอกข้างนอก
่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมา
สวยเฮ้ย
เฮ้ย
กูโดนกูโดนกูโดน
ใต้ตึกแดงมีตัวหนึ่งใต้ตึกแดงมีตัวหนึ่ง
ไฟกูโดนไฟ
โอเคโอเคโอเค ไอ้บอยมึงยิงตรงไหนน็อกวะ เฮ้ยสวย
สวย
นี่คือตัวไหนตัวไหนเนี่ย
ตายแล้วไอ้ตัวที่มัน
ตัวตึกแดง
ตัวโดน
ล้มตัวแรก
ตึกแดงตึกแดง
น็อกตัวที่น็อกตัวที่ล้ม
โอเคตัวที่ล้ม
มันมีสองตัวมันมีสองตัว
อ่ะผมยกให้ศพนี้พี่วิ่งไปรู้เลย
อะไร
ยกให้เลย
กูตายดิ
ได้เลย
กูอยากเปลี่ยนตึก กูอยากเปลี่ยนตึกว่ะ
คือเราอยู่ตรงเนี้ย
ไปเลย
ไม่
เราแพ้ตลอดเว้ย
ในตึกแดงมี
เออ
ไปตึกแดงดิไปตึกแดงดิปะ
อีกตัวนะ ในตึกแดงมีอีกตัว
กู
ไม่เรา
วิ่งวิ่งวิ่งเมื่อกี้เลย
ไม่ก็เรามีสี่อ่ะ4-1อ่ะ
<laughs> อาจจะหนึ่งเก็บสี่ก็ได้นะมึงไม่คิดอย่างนั้น
เฮ้ย
บนสุดบนสุดบนสุด
ข้างบน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ดาดฟ้าบน
ข้างบนชั้นสองชั้นสอง
ข้างบนข้างบนชั้นบนสุดเลยข้างบนสุดเลย
สุดบนสุด
บอกมาแล้วเห็นบอกแล้ว
ไอพีไอพี
เฮียน่ากลัวสัตว์
ไม่กล้าโดดแล้วว่ะ
กู cover ไอ้ไทย
ไอพีกูจะวิ่งพีกูจะวิ่งพีกูจะวิ่ง
วิ่งไปวิ่งไป
มึงจะไปทำอะไรมึงจะไปทำอะไร
ไปเลยบอยไปเลย
วิ่งไป
อย่าไปฟังไอ้เจม
<laughs> เออนั่นแหละเห็นวะเห็นวะ
อ๋อเห็นอะไรแล้วนะ โดนกู snipe แม่งเฮ้ย
เทียบโผล่หัวมาทีปะขอร้องละ
เฮ้ย
โดน
อุ้ยโดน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 
อุ้ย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 ได้อยู่นะ
มันร้องแล้วมันร้องแล้วมันร้องแล้ว
โอเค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 
กำลังพูดอยู่
เอ ไทยเราต้องไปนู่นเราต้องไปนู่น
ไปไหน
เฮ้ยเราจะเฝ้านี่
ผมอยู่มุมเนี้ยผมเห็นทุกอย่างด้านหน้า
โอเคโอเคโอเค
เออมันโผล่หัวมันโผล่หัวมาปาระเบิดเห็นปะ
โอเคโอเคโอเค พี่เล็งอยู่
เอ้ย
เลิกหาดิ
เย้ช่วยกูด้วย
โดนโดนกูมาโดนกูยิงมาโดนกูยิง
เลิกกันเรา
กูเกือบตายขอยาหน่อยดิขอยาหน่อยยาหมด
กูไม่มี
เย้ย
ต้องไปฆ่ามันอะ
เฮียน่าจริงโดดมาตอนกูไม่รู้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันจะ ดวล sniper กูเหรอมันจะดวล snipe กู มึงโผล่มาดิ
เฮ้ยเพื่อนมันมาเจม
มึงมาดิ
สวย
อุ้ย
มาดิ
เฮียหมวกระเบิดเลย
มาดิ มาดิไอพีฮิวก่อนแป๊บพี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 ปืนนี้ไม่เอา
เฮ้ยใครมาใครมา
เฮ้ยลูกซองเหรอ
ปืน
ใครมา
มัน
สายข้างบนเหมือนกันข้างบนเหมือนกันบนสุดเลยบนสุดเลย
ปืนนี้ไม่ ปืนนี้ไม่เอาปืนนี้ไม่เอาปืนนี้ไม่เล่น
เออวันนี้ไม่ช้านะขอร้อง
ปืนนี้ไม่เล่นไอ้ไทยกูว่ามึงไปอยู่มุมเดิมเถอะ
อุ้ยมันเกือบล้มมันเกือบล้มมันเจ็บ
ไม่ผมกระสุนจะหมดผมลงมาหากระสุน
สุดไร
วิ่งมาทางกูได้ปะทางกูกระสุนเยอะเลย
เขียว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 
พี่มี100อ่ะ เนี่ย
โยนมาโยนมา
ชิบหายละ
ไอพีล้มไอพีล้มไอพีล้ม
ตรงไหนยิงวะตรงไหนยิงวะ
ชุบพีหน่อยชุบพีหน่อย
เออเฮ้ย
เฮ้ย ควันมีควันอ๋อกูรู้
ผม ควันผม
ชุบพีหน่อยชุบพีหน่อย
แล้วกูรู้แล้ว กูรู้ละ
มันอยู่ข้างบนอ่ะบนสุดเลย
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตึกแดงตึกแดง
ชุบอยู่ชุบอยู่ ไม่ต้องออกมานะมันยังไม่ชาร์จมันยังไม่ชาร์จ
ผมจะกลับที่เดิม
พี่ต้องออกขวาไปเว้ยขวานะโกดังไทยดีเออโกดังไทยต้องไปโกดังไทย
กูไม่มียานะกูไม่มียา
ไอ้มันปาระเบิดมันปาระเบิดมันมีสองตัวมีสองตัว
วิแม่งเจ็บจัดเจ็บจัด
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยควันควัน
กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น
ควันออกขวาขวาพี่
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
อย่าเพิ่ง
น็อกสองตาย
โน เอา
โอ้ระเบิดมึงแม่งแบบมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วสองตัวบนตายหมดเลย
โน พี่
มึงปาระเบิดหน้าประตูกูมองไม่เห็นประตู
กูกลัว
อ๋อโทษโทษโทษผมควันเองผมควันเอง
มองไม่เห็นประตู
ไอ้เหี้ยวางระเบิดแบบติดประตูแบบมองไม่เห็นเลย
จริง
เออ
อะไรสักอย่างเลยเมื่อกี้
ผมควันเองผมควันเอง
เดี๋ยวยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ตายแล้วสองตัวบนตายหมดเลย
ไอตัวหนึ่ง
นี่ไงตายไหมล่ะเนี่ยตายไหม
อุ้ยโอเคเกลี้ยง
กูได้
ยังน็อก
เดี๋ยวนะไม่
กูได้กูได้กูได้
ยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่
ตัวนี้มันล้มนี่ ตัวนี้มันน็อกตัวนี้มันน็อก
เดี๋ยวไปอีกศพแล้วมึง ไอพีไม่เหลืออะไรเลย
ก็กูไม่มีอะไรเลย
จนชิบหายดัดฟ้าบอยดัดฟ้า
เฮ้ยมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ด่านฟ้ามีตัวหนึ่งวิ่งอยู่
เออสวย
สวย มีอีกตัวมีอีกตัว
มิกไอ้บอยมิกดัดฟ้าดัดฟ้าดัดฟ้า เอาละเอาละเอาละ
หมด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 กูเก็บหมดกูเก็บหมด
สวยเออและไอพีไง
ยึด และเรายึด
มันมีคนฆ่ากูอ่ะมันปาระเบิดควันมั่วเว้ย
兄弟，我的朋友说你是土豆啊。
เช่านี่มา
ไป เอ๊ะ
หมดยังเนี่ยหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเสียงใครวิ่งใกล้ๆผมตึกผมอยู่คนเดียวปะ
ฮะ ใช่ใช่มึงอยู่คนเดียวี
มึงม ไอ้ไทยวิ่งมานี่ก่อน
เฮ้ยเจอบนเขายิงบนเขายิงบนเขายิงลงมาลงมาลงมา
โอเค ไทยวิ่งมานี่ก่อน ไทยมาอยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เอาหนึ่ง
ชั้นสองไอ้บอยหน้ามึงเลย นั่นแหละข้างหน้ามึงเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีชั้นหนึ่งแล้วไทยอยู่ชั้นเดียวกันไอ้ไทยเลย ไปช่วยไทยเร็วพี่อยู่ข้างนอกนะมันอยู่ข้างๆไทยเลยเดี๋ยวพี่จะเปิดประตู นี่กู
เจนพี่ลองมันลูกซองมันลูกซอง
กูยิง
อยู่ชั้นล่างเหรอ
ข้างหลังโอ้ยกูเกือบ เราออกฝั่งนี้ไงฝั่งเนี้ยเราไปรูทของไอ้เชี่ยข้างบนก่อนเชื่อกู
โอ้ยโอ้ยเยอะเอ้ย
มันมีแค่ลูกซองไว้มึง
ไอ้ไทยโดนไอ้ไทยโดนไทยโดนตรงไหนวะ
ยัดลูกซองเข้ามาผ่านทางหน้าต่าง ประตู ระวัง ยิงมันผมยิงมันเจ็บผมยิงมันเจ็บพี่บอย เอามันหน่อย
น็อก
ซ้ำตาย
สวย เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วบนบ้าน ตาย
เฮ้ย
ที่รอบนี้แม่งเราอย่างเอาไอ้สัตว์
โอ้ย ผลงานไอพีทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยเราแชมป์ที่นี่แล้วเฮียพอใจแล้วออกเถอะ
กูไม่รู้อ่ะ ผลงานไอพีทั้งนั้นน่ะ
จริงพี่พีทำเอาไว้อ่ะแกเซ็ตไว้ดี
กูไม่เอาอะไรแล้ว
กูต้องกลับไปรูทของว่ะ
แกเซ็ตไว้ดีจัด
โหแล้วศพพี่อะไรอยู่ข้างบนนี้เต็มไปหมดเลยวะ
ก็กูถึงบอกกูยิงไม่เต็มเลยพูด
กระเป๋าสามเต็มเลยนะ
คือมันมีแต่กล่องอ่ะ แต่ว่าแบบ พยาบาลแม่งไปไหน
เออใช่แต่
แม่
นี่ตรงนี้มีปะ
งจน <laughs> คือแม่ง
ไม่มีใครมียาเลยว่ะไปเถอะ
จนกันทุกตัวเลยชิบหายแล้ว ถ้าไม่มีพีก็ไม่มาถึงตรงเนี้ยเอาตรง
เฮ้ยข้างบนข้างบนบนเขามีคนบนเขามีคนบนเขามีคน
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูไม่ดีใจหรอกนะ
ไอ้ใช่ดีอย่ารู้ตรงนั้นดีอย่ารู้ตรงนั้นให้ดีอย่ารู้ตรงนั้นให้ดี
เฮ้ยมึงไม่ดีใจเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ได้รูทเอ้ยพูดเยอะยังวะ
มึงพูดจังวะ
ก็กูเห็นมึงหยิบกระสุนเมื่อกี้มึงบอกไม่รู้เดี๋ยวกูตบ
ไม่ได้หยิบผมปีนไม่ได้หยิบมันกระสุนเทา
บอยมึง ซัดทุกคนเลยวะ
ตบ
ปีนอยู่
เอายังเราจะขึ้นไปยัง
นี่นะกระสุนเทาผมจะหยิบทำไมผมไม่ได้ใช้
เราจะได้เข่าไหมเราจะได้เข่าไหมเราต้องได้นะเนี่ยหรือว่าเราจะเนียนไปก่อนแบบทำให้มันตายใจไปก่อนไง
มึงจะคิดอะไรเยอะวะก็แค่เดินไปฆ่ามันปะวะ มึงเนี่ย
คือมันอยู่บนเขามันดักเราอยู่
อันเนี้ยต้องมี AWM ของ P แน่นอน
แต่ drop แรกมัน drop บนเขานะ
เนี่ยตอนเนี้ยมันต้อง
เฮ้ยวงอยู่ใกล้เราอยู่อ่ะ
drop ใช่ป่ะคลิป เรายังไม่ drop เนี่ย AWM ของ P อ่ะนั่นแหละ
ไอ้ที่เราจะเล่นยังไงวะเนี่ยต้องขึ้นไปเอาเขาก่อนเลยปะเนี่ย
แล้วแค่
ขึ้นไหมขึ้นเลยปะ
ไป
มันก็แค่ส่งมึงขึ้นไปก่อนไง
ไม่ก็มันเหลือ16 คนใช่ไหมเรามี3 คนคนละตัวก็ได้แล้วครบ
โอ๊ยโอ้โหตายเลยว่ะตายเลยตายเลย
เนี่ย
ไอ้เฮียนี่มีไอ้เฮียนี่มีไอ้เฮียนี่มีของเจมไอ้เฮียนี่มีของ
ปืนพี่บอยแม่
เฮ้ย
กูเห็นกูเห็นกูเห็น
งของแท้ว่ะ
ไหนๆ ให้กูอุ้ย ไอ้บอยกูขอชุด ไอ้บอยได้โปรด
เอาชุดเหรอเอาชุดเหรอ
ชุด
เอาชุดไปชุดไปชุดไป
อุ้ยมันมีพยาบาล8 อันมึง
เออนี่รวยเลยไอ้เฮีย
เก็บ ให้พีด้วยเก็บให้พีด้วย
มึงเห็นมัสโซเบรกป่ะอันนี้คือใช้ดีมากนะเว้ยอันใหม่
เก็บไป เก็บไปพี่พีเหรอ
จริงเหรอไอ้เหี้ยมึงแม่งโคตรใกล้เลยว่ะพวกมึง
นะเสียงยิง
เสียงแม่งโคตรใกล้อ่ะกูเอาพยาบาลมา8 อันเฮ้ย
นอนไว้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 
ไอ้ไทยมึงเอาพยาบาลปะ
แป๊บนึงเสียงมันอยู่ใกล้ผมมาก
ใช่มันอยู่ข้างหน้าพี่เอง
มึงนอนให้ดีมึงนอน
เฮ้ยเสียงดังจัง TS มันก็พูดเสียงปกติได้นะพี่บอย
มึงไม่เข้าใจไงไทยมัน inner
เออมึงไม่เข้าใจเฮีย
inner อะไรแก่แล้วเส้นเสียงแตกทำไม
ไอ้ที่ดมไอ้ไทยมันอยู่ไหนวะ
หนอนอยู่ตอนนี้หนอนอยู่
ใส่มึง
มันมึงก็เล่นมึงเล่นไม่เป็นทหารสามทหารเสือนะ มึงขัดคำสั่งผู้หมู่ใหญ่บอยได้ไงเนี่ย
หมู่ก็คือเพื่อนไง
หมู่เฮาอะนะ
เออ
เอา
เฮียอัฐะกูนี่แม่งแบบ เปลี่ยนได้ปะวะ
โยนทิ้งไป
กูโยนละ พี่เดี๋ยวกูทำเพื่อมึงนะโอเคปะ
ขอบวงมีคนเอ้ยเหลือ4
ทำอะไร
คนแล้วเหลือ6เหลืออีก3 คนจะแชมป์แล้ว
กูทำเพื่อมึงอะเนี่ยตอนเนี้ย เพื่อพี่พีไง
แต่กูไม่ได้เล่นนะตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่มึงยิงเอายิงเอาเลยนะ
เออยิงไม่หยุดอ่ะยิงตายหมดอ่ะ
กูศูนย์ damage นะตอนเนี้ย
จริงเหรอวะ
คันเข้าวงไปก่อนคันเข้าวงไปก่อน
ไอ้ที่มันยิงบุ๊บบุ๊บบับบับเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ทางทิศเอ็นไหม
ไปกับยังกูแล้ว
วิบวิบบับ
มันอยู่ทางทิศ5เจมทิศเอ็นอะทิศ5
รู้ได้ไง
กูได้ยินเสียงปืนจากตรงนั้น แล้วจะคานมาทางเดียวกันหมดทำไมวะ
เราคาเป็นหน้ากระดานอยู่ไอ้โง่เอ้ย
เออสามทหารเสือไง
เวลาเขาค้นน่ะ
ไม่ฟังหมู่เลยเนี่ยเห็นไหม
เวลาเขาเดินค้นป่าเขาแบบ
ว้าว
แนวหน้ากระดานมึงไม่เคยฝึกทหารนะดิ
กูว่ามันอาจจะหลังหินข้างหน้าแล้วนะเจม
มึงก็เดาโมยหมดอ่ะมึงก็เดาโมยหมดอ่ะไอ้บอย
แต่มันเห็นกูแน่
มึงจะให้มันเห็นทำไม นอนนิ่งๆดินอนนิ่งๆดิ กูนี่เป็นหนอนชาเขียวอยู่
อุ้ยใครยิงอ่ะ
เจมกูน็อกกูน็อกกูน็อกมันมีคนมาหลังหินคนนึง
โอเค
ไอ้เหี้ย
หลังหินคนหนึ่ง มึงหลบหลังต้นไม้ไว้ก่อนโอเคปะ
ไอ้หลังหินซ้าย ลงไม้นี่หลังหินนี่กูแอบละ มันซ้ำกูมันซ้ำกูมันซ้ำกูที่มันเจ็บจัดเมื่อกี้หลังหินก้อนนั้นแหละ
ไอพี่มึงดูดิพวกปากมาก
ผมจำไว้ว่าตรงบ้านมีคนนึง
กูดูอยู่
เห็นปะ
กูดูทุกอย่างกูเห็นทุกอย่างเลย
พวกปากมากอะไรอย่างเงี้ย
นอนไว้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 
สุดท้ายก็เป็นกูที่เก็บงานอ่ะ
นอนไว้นอนไว้นอนไว้ ใช้ดีมีไซส์อีกตัวนึงเห็นปะ
ดู
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ผมจะเอาตัวใกล้ก่อน
ใช้ดีมึงต้องเอาแล้วนะตัวใกล้อ่ะ
เห็นปะ คือกูเนี่ย
สวย
ใช้เพื่อนล่อ
ใช้ดีต้องวิ่งใช้ดีต้องวิ่งออกซ้าย
ไอ้เหี้ยไฟ หนึ่งตัว
เหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย
เสือนอนกินเสือนอนกิน
ใช้ดีมันอยู่ที่หินขวามึงนะหินข้างหน้ามึงนะนะ
รู้แล้ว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 
โอ้ยนี่ก็ตายแล้วก็พูดมากชิบหายเลย
มันอยู่ซ้ายมือมึงเจม
เออ
หินก้อนซ้ายหินก้อนซ้ายหินก้อนซ้ายมือนี่ใหญ่ๆเนี่ย
เออ เออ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 
เออก้อนนี้แหละก้อนนี้แหละนั่นแหละเห็นปะ
เออ เออ
โอ้
อ้าว
ยแชมป์ว่ะไอ้ดีแม่งเอา
โอ้โหไม่นับใช่ไหม
ไม่นับ ไม่นับไม่แชมป์อะไรทั้งนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยพีอย่า
ตานี้พวกมึงตายกันหมด
เนี่ยผมกะนี่ต่อเนี่ย
พูดอย่างนั้นดิ
ตานี้พวกมึงตายกันหมดแล้ว
โอ้โหไม่เป็นไรกูทำเพื่อมึงโอเคปะ
เออทำเพื่อทำเพื่อนี่นะ
เฮ้ยกัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกาไง
แชมป์เราอ่ะมึงไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
กูไม่ตื่นเต้นเลย
ก็คือยิงเยอะแล้วใช่ปะถ้าจำไม่ผิด
แต่พี่พีทำ damage ไปเยอะมากเลยนะ
ยิงไปน่าจะ 5-6 ตัว รอดูอ่ะ
40
อ๋อ 5-6 ตัวจริงๆด้วยพี่มึงยิงโคตรเยอะ